ณเวลาต่อมา ท่านลุงช่วยด้วยเจ็ดเจ็ดเจ้า เออเออ
เออเออนี่ไอ้เจ้ามูยวนปล่อยนายน้อยของเราซะ
หืมให้ปล่อยอย่างนั้นเหรอ อ่ะ นี่แน่จิ้มเลยหนึ่งทีปลดล็อก passive skill ที่หนึ่งวิชาดัชนีความเร็วแสง ปิ้ว
เออนั่นนั่นมันอะไรนะอ่ะฮือเอื้อน่าอยู่เลย
เป็นไงล่ะกราบแนบแทบร่องตูดฉันซะดีๆ
โอ้ยกูไม่น่าพาเหี้ยนี่มาเลย
<laughs> ต่อยได้ดีต่อยได้ดีอัดเข้าอีกอัดเข้าอีก เอออย่างที่ข้าคาดไว้เลยข้าเนี่ยยังสามารถใช้วิชาดัชนีพันเล่มได้อยู่แต่ช่างน่าเสียดายที่ร่างนี้มันอ่อนแอจนเกินไปจนข้าแทบจะไม่สามารถเพิ่มพลังทำลายล้างได้เลยอ่ะนี่ออกไปซะไปไกลๆส้นตีนไอ้มู่หยวน
เออค่อยๆนะครับนายน้อยผมก็เจ็บเหมือนกัน
ข้า จินเฉินส่วนขอสาบานความอัปยศในวันนี้ข้าจะคืนให้เจ้าเป็นร้อยเท่าจ้าจ้าจะพูดอะไรก็ตามสบายเลยรีบกลับบ้านกลับช่องกันได้แล้วไป
ภายภายในหนึ่งเดือนข้าจะทำให้ตระกูลมู่หายไปจากโลกนี้ตลอดกาลการการการ
<laughs> ประโยคเด็ดตัวร้าย <laughs> ในเวลาต่อมา
ไอ้พวกเหี้ยกูไม่อยู่ในตระกูลแป๊บเดียวสร้างความชิบหายไว้เยอะ
มู่หยวนนี่คือวิธีที่เจ้าทำเมื่อเป็นหัวหน้าอย่างนั้นเหรอตอนนี้เจ้าได้ทำให้ตระกูลจินขุ่นเคืองแล้วตระกูลมู่ของเราจะอยู่ในเมืองเฟิงหยุนต่อไปได้ยังไงกัน <coughs> ถึงบทกูสักทีแม้ว่าเราจะปฏิเสธข้อเสนอการแต่งงานเจ้าก็ไม่ควรทำให้เขาต้องขายหน้านี่นายน้อยท่านนั้นแก้ปัญหาอย่างหุนหันพลันแล่นจนเกินไปแล้วท่านผู้อาวุโสท่านคิดเห็นยังไงล่ะ ข้าคิดว่าท่านนายน้อยเนี่ยทำถูกต้องแล้วถ้าหากว่าเรายอมถอยในครั้งนี้เราจะต้องยอมถอยต่อไปเรื่อยๆ
ข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายท่าน แต่ข้าไม่กล้าถามเขา
ที่นายท่านทำร้ายจินเฉินส่วนเป็นการเตือนตระกูลจินว่าตระกูลมู่ของเราไม่ใช่ว่าจะถูกรังแกได้ง่ายๆนั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเยี่ยมดูเหมือนว่าจะมีคนหนึ่งในตระกูลพอเข้าใจอยู่เข้าทางกูเลย การกระทำของหัวหน้าในวันนี้ได้ลบล้างเรื่องในอดีตและคืนภาพลักษณ์ให้กับตระกูลของเรานายท่านทำไมท่านไม่ใช้โอกาสนี้พูดอะไรสักหน่อยล่ะในปัจจุบันตระกูลมู่ไม่สามัคคีกันแม้ว่าจะไม่มีตระกูลจินเข้ามาเกี่ยวข้องข้าเกรงว่าตระกูลของเราจะอยู่ได้ไม่นานยังไงก็ตามตอนนี้ข้าเริ่มกลับมามีอำนาจแล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างก่อนจะเกิดสงครามภายในตระกูลขึ้น
ทุกคนในที่แห่งนี้จงฟังไม่ว่าตระกูลมู่ของเราจะเป็นเช่นไรในอดีตจงมองข้ามมันไปซะ
ตั้งแต่วันนี้ข้าขอสัญญากับทุกคนในฐานะหัวหน้าว่าจะไม่มีใครสามารถมารังแกและทำร้ายตระกูลมู่ของเราได้อีก
ใครที่กล้ามารุกรานตระกูลมู่จุดจบของมันมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนั่นคือความตาย